ต้มมันไปสู่ไอ้ยายอยู่ในบ้านนำ
ป้าด จะได้ต้มหยังนั่นเลยโอ้ย
ต้มยำแล้ว
ต้มยำ
แม่น
ป้าด ต้มยำ
อย่าเปิด อย่าเปิด
เอาเป็นหยัง
สิฟด มันสิฟด
โอ้ สิฟด อู้ กินนำเลยบ่นี่
บ่ บ่ กูสิต้มให้พ่อเฒ่ากูกิน
ให้แต่พ่อเฒ่าเลย
แม่น โดยเฉพาะเลย
ป้าด เจ้าคือคนดีเด้อวะ
โอ้ย ของดีเนาะ
เห็นแต่พ่อเฒ่าด่าเจ้าเจ้าต้องเฮ็ด
แม่น
เพิ่นด่าเจ้า เจ้าคืออันนี้ให้เพิ่น
เดี๋ยวกูสิเอาไปให้ลาวซิมอยู่
ให้เพิ่นซิม
เออ เดี๋ยวกูตักก่อน
ป้าด ขนาดเพิ่นด่าเจ้ายังเฮ็ดให้เพิ่นซิมน่ะ
เออ
คือดีแท้วะ
ซิมมึง
ป๊าด
ใส่แล้ว เราอยู่ใส่วะ ดีมากพอดีเลย
แล้วเพิ่นก็เฮ็ดเวียกอยู่พุ่นแล้ว
พอ เอา ต้มยำให้กินนี่ ซิมมึงมันขาดหยังแน่
สู้เฮ็ดหยัง
ต้มยำ ต้มยำ
ต้มยำ
แม่น ซิมมึง
โอ้ คือดี
มันขาดหยัง
มึงต้มยำหยัง
ต้มยำนี่แหล้ว ต้มยำกุ้ง
ต้มยำกุ้งโอ้
แม่น กุ้งไอ้มังกรน่ะ ตัวใหญ่ๆ เลย
เออ เออ
คันมันขาดหยังใส่บอกว่าไปเอาเด้อ
มึงก็ไปใส่
ก็สิไปเตรียมกับข้าวไว้รอ
เออ ไป ว่าเตรียมไปเอาน้ำปลามาให้ลูก
ซิมมึง แซ่บบ่
มันคือเป็นแตงกลางมาลูก ไปเอาน้ำปลามาเลยไป
น้ำปลา
เออ ไป
ปลา
เอาน้ำปลามาลูก มันไปเอาของมาจากตลาด
โอ้ย น้ำปลานี่
มึงไปซื้อของมาจากตลาดบ่
ก็บ่ฮู้ ก็มาฮอดก็ต้มก็ได้แล้ว ก็ให้ซิมเลยแล้ว
ก็นั่นล่ะ สูไปซื้อมาจากตลาด อันชูรสมานำลูกไป
ชูรส
ปรุง เออ ชูรสพวกอันนี้
โอ้ ขาด
มันได้ใส่ครบหมดไป ข่าตะไคร้มันใส่ไปลูก
ข่าตะไคร้บ่ฮู้คือกัน
เอา คือว่าบ่ฮู้ มันไปซื้อของนำกันคือว่าบ่ฮู้อะ
ผงชูรส
โอ้ย พวกสูจังได๋ว่าบ่ฮู้ มัน
ขาดยังอีก ซิม ซิมแล้วมันเป็นแบบแซ่บบ่
มันออกจืดๆ หน่อยหนึ่ง มันบ่ค่อยนัว
โอ้
แล้วพอไอ้ลุง
โอ้ เพิ่นก็ดีเนาะ
พวกสูไปซื้อมาก็บ่บอกเนาะ ก็ให้อันต้มมันไปสู่ไอ้ยายอยู่ในบ้านนำ
เอา คือต้มเกิบ
เอา
เกิบตัวนั้น สดเกิบ จะกินเกิบ
มึงก็มาเฮ็ดจังซี่วะ กูถามมึงแน่ มึงก็มาเฮ็ดแบบนี้
ผู้ใด
โอ้ย บักดำเอ้ย มึงจะมาเอาหีหยังให้กูกินนี่ พวกสูนี่แกล้งบ่คืออะไรเนาะ เฮ็ดหยังเฮ็ดตลอดเลยมึงนี่ บักดำ มึงนี่ตลอดเลย มึงบ่ต้องมาข่อยเลย มึงมาแต่มึงเอาอีหยังมันต้มให้กูสิแตก มึง เออ มึงจะไปใส่ มึงจะไปใส่บักดำ มึงจะไปใส่บักพากมึงเอ้ย
ข่อยกำลังย่างมา
มึงบ่ต้องมาข่อยนะย่างมา มึงจะได้มาเฮ็ดจังซี่
แล้วมันก็เป็นเกิบ เพิ่นคือว่าต้มยำกุ้ง ข่อยสิฮู้ติ
พวกสูเราร่วมหัวกันน่ะนะ
เฮ้ย ไปไปมาๆ ข่อยคือสิด่าเนาะ
มึงบ่ต้องว่าข่อยถืกด่าเลย มึงมาแกล้งกูจังซั่น มึงก็เตรียมมันชูรสน้ำปลามาให้กูหาสิแตกหยังวะ
เจ้าใส่ข่อยเนาะ
โอ้ย บักอ้วนเอ้ย บักดำ บักหมูแดง
โอ้ย คนบ่ได้เฮ็ดหยังถืกด่า
มึงบ่ต้องว่าคนยังบ่ได้เฮ็ดหยังดอก มึงมาแกล้งกูหยังจังซี่ เฮ้ย
สมน้ำหน้าเจ้า
มึงสิแตกได้นี่
สมน้ำหน้าเจ้าตั๊ว คันเจ้ากินเกิบ
ปาดโธ่ สมน้ำหน้ามานี่ มึงก็ไปไส มึงก็ไปไส
เกิบข่อยหายไปไส
ปาดโธ่ บักจืดไปไสวะ บักห่านี่ ว้าย บักอัปปีเอ้ย บักจังไรไง มึงไม่กูซิมเกิบวะนี่แม่ ปาดโธ่ มึงเก่งคักเนาะทุกมื้อนี่ มึงเก่งคักวะ มันหนีไปไสล่ะ ไสล่ะ มันไปไสล่ะ มึงเจอกูแท้บักห่านี่ บักจืด มันสร้างว่าติดใบแดงติดทหารเนาะ มา พัดแต่มันได้ใบดำนี่ มันคือชอบแกล้งกูตลอดเลยว่ะ บักจืดเอ้ย บักอัปปี เฮ้ย
ไอ้ยะ หน้าเนี่ยบักควายเอ้ย